BJC เนี่ยไอจังหวะเล่นสั้นเนี่ยมันคือตรงนี้นะครับมันคือรูปแบบ bull flag นะครับมันคือรูปแบบ bull flag แล้วมันเบรกเนี่ยแถวประมาณ 24.24.2 อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยจุดเบรกเนี่ยของตัวของ BJC เนี่ยคือถ้าเล่นสั้นต้องเล่นตอน break bull flag แล้วก็มาขายตอนปิด gap เนี่ยที่ 25 นะครับแปลว่าตรงเนี้ยเราเล่นสั้นเนี่ยไม่ทันละแต่ถ้าถามว่าซื้อเพื่อจะเล่นรอบกลางได้ไหมเล่นได้เพราะว่ารอบกลางเนี่ยมันจะมีสัญญาณของ Golden Cross ตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับดังนั้นถ้าเล่นสั้นผมอาจจะมองว่าไม่เหมาะเพราะว่าจุดเล่นสั้นมันผ่านไปละแถว 24.2 ครับ
ครับแล้วถ้าเล่นยาวรับ BJC แถวไหนดีครับถ้าเล่นกรอบกลางยาวครับอาจารย์แชมป์
ถ้าเล่นกรอบกลางยาวจริงๆเนี่ยมันเพิ่งตัดตัว Golden Cross ขึ้นมาเนี่ยจริงแถว 24.5 เนี่ยก็ซื้อได้สำหรับตัว BJC ครับ
24.5 เป็นจุดซื้อสำหรับเล่นกลางยาวแล้วไปลุ้นตั้นนะครับแถวไหนดีครับอาจารย์แชมป์ครับ
ถ้าเล่นกลางยาวเนี่ยก็ซูมออกมาหน่อยนะครับว่าแนวต้านเนี่ยคงแถวประมาณ 26 นะครับหรือประมาณ 26.25 ตรงนี้สำหรับตัวของ BJC นะครับ
กลางยาวนะครับ BJC 24.5 เป็นแนวรับ 26.25 เป็นแนวต้านนะครับสำหรับการเล่นรอบระยะกลางสำหรับ BJC ส่วนเล่นสั้นไม่น่าจะทันแล้วนะครับ